วันนี้เรามาดู มารุ้นตะกร้อกันนะคะ สนุกค่ะ วันนี้ยังมาไม่ครบ ทีมสักเท่าไหร่ แต่ก็เตะสนุกนะคะ คนรักสุขภาพบางใหญ่ซิตี้ค่ะ อึ๊บ โด่งๆลอยๆอ๋อรับได้ไหม ได้อะปื๊ด จัดไปพี่กิ๊กโอ้โหโอเค อึ๊บ โยนลงไป นั่นละ โด่งลงไปฮะพี่กฤษ อาจารย์เสรีรับต่ออีกอาจารย์เสรีไฟหนึ่งนานละ ดึงไปค่ะไอ้ไฟ จัดไปเอาละพี่กิตเลี้ยงลูกมาดึงมาปึ๊ดโอเคได้ไหมได้ไอ้ดิน มาหาอาจารย์เตะ ลูกนี้ออกนะคะ จานไปเฮีย สวยพี่ทินโอ้โห ไอ้ไฟหนึ่งพี่ทินโอ้โหโอเคสวย นั่นละโอ้โหพี่ทินสวยมากไอ้ไฟหนึ่งพี่จัดไป โด่งลอยและเลี้ยวออกไปเลย โอ้ยสวยค่ะจัดไป นั่นละ นั่นละพี่คิด จานเสรีจัดไป สวยอีกไฟหนึ่งอีกไฟหนึ่งจัดไป นั่นละสวยสวย โอเค อึ๊บ พี่ทินโอ้โหลูกนี้ออกนะคะ จัดไป อึ๊บ โด่งๆ ผิวๆ ลอยลอยออกไหมออกไหมรับได้ไหมได้พี่กิตอึ๊บโหยังอยู่ยังอยู่อ่ะปึ๊บโอ้โหนั่นละโอ้โห ลูกนี้เสียดายนะคะ จัดไป สวย นั่นละจัดไป ปื๊ดโด่งๆลอยๆยาวไปโอ้โห เสียดายนะคะลูกนี้ออกนะคะ อะไรเฮียเตะไปหาพี่ทินพี่ทินเตะมาโอเคลูกนี้ออกค่ะ โด่งๆลอยๆไป จัดไปลอยแล้วเร็วไปหาใครหาลงผ่านลูกหลุดลอยออกไปแล้วนะคะ จัดไปสวย สวยค่ะ ผิว หนึบหนึบ หนึบหนึบ สวยๆนะคะ ดีมากสวยค่ะเฮีย
สวัสดีครับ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 